เจ้าหน้าที่ทหารจิตอาสาพระราชทานเราทำความดีเพื่อชาติศาสตร์กษัตริย์กองพันทหารช่างที่ 202 จังหวัดนครราชสีมาลงพื้นที่ช่วยเหลือประชาชนที่ได้รับผลกระทบจากสถานการณ์น้ำท่วมเนื่องจากอิทธิพลของพายุโนอึลโดยเร่งสูบน้ำออกจากพื้นที่น้ำท่วมขังที่ตำบลหนองบัวศาลาอำเภอเมืองจังหวัดนครราชสีมาวันนี้เป็นวันที่ 2 แล้วค่ะหลังจากที่ในพื้นที่ได้รับผลกระทบจากปริมาณน้ำฝนที่ตกลงมาอย่างหนักในพื้นที่ทำให้มีมวลน้ำปริมาณมากท่วมขังรถยนต์ไม่สามารถที่จะสัญจรเข้าออกหมู่บ้านได้เนื่องจากเป็นพื้นที่ราบพื้นที่ต่ำน้ำท่วมสูงประมาณ 40-60 เซนติเมตรทั้งนี้เพื่อเป็นการบรรเทาความเดือดร้อนให้กับประชาชนซึ่งเจ้าหน้าที่ทหารนะคะก็ได้เร่งติดตั้งเครื่องสูบน้ำขนาด 8 นิ้วเร่งสูบน้ำออกจากพื้นที่ให้ประชาชนกว่า 180 หลังคาเรือนสามารถที่จะสัญจรผ่านเข้าออกหมู่บ้านได้หากปริมาณน้ำฝนไม่ตกลงมาเพิ่มประชาชนจะสามารถเข้าทำความสะอาดบ้านเรือนภายใน 1-2 วันนี้ค่ะ